ราชหรือว่าเราเห็นสีสัตตะวะ อ่าสวยงามพี่น้องมีพระพุทธเจ้านะครับ ทรงประดิษฐานอยู่บนดอกบัวบานนะครับมีพญาศรีสัตนคราชมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ มีสัญลักษณ์นะครับพระธาตุประจำวันเกิดเจ็ดวันแปดพระธาตุนะครับวันจันทร์พระธาตุเรนูวันอังคารพระธาตุศรีโคนวันพุธกลางวันพระธาตุมหาชัยวันพุธกลางคืนพระธาตุมลุขนครวันพฤหัสบดีพระธาตุประสิทธินาวาวันศุกร์พระธาตุท่าอุเทนที่อำเภอท่าอุเทนและวันเสาร์พระธาตุนครในอำเภอเมืองนะครับอันจุดผู้เถิดเมื่อยประกาศเลย
จุดจังไดเบิดตั้งแต่อยู่ส่วนเมืองทั้งผุน
โอ้ยเห็นว่ามูข่อยว่าแม่นกรรมการกะให้เบิ้งน้ำเลยละผู้จะจุดในแต่กรรมการเบิ้งมูข่อยมากันเป็นหมื่นเป็นแสนกรรมการนั่งอยู่หาคนกะสิเบิ้งความมูเว้ย เออ สี่ในแม่นะ ให้เขาซาเขาเลื่อนในมันเสียเงินหาแสนบ่แม่นจุดห้าร้อย
สวยงาม
ขอบคุณท่านนายอำเภอในอำเภออย่างเขาลืมเลยซื้อแล้วเลยบัดนี้ เราใหญ่มาแต่ป่าปากไม่เราซื้อยัง
คันเรือไฟเขาแพ้เป็นน้ำเจ้าเด้อ
มีเท่าใดจุดให้หมดมีเท่าใดจุดให้หมดเพราะซุปอยู่หุ่นเขาเมื่อหมดแล้ว
เพราะ เพราะฮอดกรรมการอยู่พุ่นเขาเอาใช้จุ
<laughs> อ่าให้มันสมหาแสนสมหาแสน เอออย่าให้เขาไปซาไปลือว่ากูมาเบิ้งคือบังไฟกระเตงผ่านมา
น่า
โอ้ยมันนี่กระดวงจันทร์ก็เป็นใจโอ้ยอย่ายิงแหงหลายมันจิถึงดวงจันทร์มันจิตก เอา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 แหงเบาแหงใกล้ดวงจันทร์มันมันตกลงมานี่ตายบ่ได้ เออขอเสียงปรบมือให้อำเภอเมืองนครพนมหน่อยครับ
สวยงามสวยงาม
เออจังสีจังสมซาสมลือ เออ
คันบ่บอกเลยสิบ่ได้เบิ่งผู้
โอ้ย ขันบ่บอกเลยสิบ่ได้เบิง ขันสิมาจุดผู้คือไปส่งสการนี่ไผสิอยากเบิง
มาจุดคักแถบัด
เออนั่นเอาให้มันเบิดเอาให้มันเบิด สมเขาซาหาแสนนั่นแหละอำเภอเอาเอาเล็กเขาเล็กเขาเล็กเขา เอา เอานั่นจุดนี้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 
สวย
เอาเออให้เขาซาได้ไหมเนาะโอ้ยขอบพระคุณครับจีร้านไหนคุณแม่ ขอให้คุณแม่ขายดีๆนะขายไม่หมดก็เอามาหลังโบราณนี่หมดแน่นอน โอเคขอบพระคุณนะคุณแม่มันสุกอยู่บ่ละนี่ ว่าไม่จะปิ้งมือๆละจุ่มไข่ละมาโหลดตีนี่ตายละไข่ดิบก็สิได้กินละเพิ่นให้ละ
กินโลดของฟรีนะกินได้เบิดเมื่อ
เอ อขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองนครพนมคณะปลัดคณะผู้บริหารนะครับสมชาสมลือยุภูหาแสนจุดสามมองนั่นอย่าให้เขาไปซ่าน้ำหนักอะไรว่าจุดผู้สามหาร้อยพะละ โอ้ยเอาพี่น้องมันกลายไปแล้วนางนางมานี่นางมันจะเป็นลม เฝ้าอยู่ทั้งยังสิ